สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ วันนี้วันจะมาคุยกับทุกคนต่อเรื่องว่าที่วันกลับไทย วันจะมาเล่าทุกคนฟังว่ารอบนี้ค่าตั๋วเครื่องบินที่เราไปแพงแค่ไหน รอบนี้วันไปวันเดินทางด้วย Air Emirates นะคะ ไปลงเครื่องที่ดูไบ จากออสโลไปดูไบนะคะ แล้วก็จากดูไบเข้ากรุงเทพนะคะ ก็ <coughs> น่าจะประมาณ 15 ชั่วโมงนะคะ ก็คือบินจากออสโลไปดูไบ 6 ชั่วโมง 5 หรือ 6 ชั่วโมงนี่แหละค่ะ แล้วก็รอเครื่อง น่าจะประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต่อเครื่องจากดูไบเข้ากรุงเทพนะคะ อันนี้เราก็แค่จะมาเล่าให้ฟังว่ารอบนี้ตั๋วเราซื้อราคาประมาณ 10,000 ไม่ถึง 11,000 นะคะ เพราะว่า2คนเราซื้อไป 20,100 กว่านิดหน่อยนะคะ ก็วันก็ตีซะว่าเลขกลมๆ ก็นั่นแหละค่ะ คนละหมื่นโคน คนละหมื่นโคน แล้วก็ น้ำหนักกระเป๋ารอบนี้ดีใจด้วย น้ำหนักกระเป๋าเราได้ 30 กิโล ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ทั้งไปและทั้งกลับนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะถามว่าจะซื้ออะไรไปฝาก คนที่บ้านนะคะ อันนี้วันขอบอกจากใจขอตรงๆนะคะ ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้อะไรทั้งสิ้น วันคิดว่า คือบางอย่างอะบางอย่างที่เราคิดว่าเป็นของแปลกเป็นของแปลกซื้อไปให้เขาจะชอบหรือไม่ชอบ หรือเปล่าบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะบางทีซื้อไปเขาก็ไม่ได้ชอบนะคะ เขาก็ไม่ได้ชอบ แต่สิ่งหนึ่งบ้านเนี้ยบ้านเรารอบนี้เราจะซื้อไปก็คือ เราจะซื้อปลาแซลมอนรมควันเพราะพี่สาวเราอยากกินปลาแซลมอนรมควัน เราก็จะซื้อไปฝากนาง ส่วนท่านอื่นๆอย่างแม่อย่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าสุดท้ายมันก็จะไม่ เราอาจจะพาไปทานข้าวเราอาจจะไปซื้อของให้ตอนที่เราอยู่ที่ไทยนะคะ เพราะว่าของที่เราซื้อไปจากที่นี่เสื้อผ้าบางตัวบางคนบางทีเราซื้อให้เขาก็ไม่ได้ว่าชอบนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าชอบ สุดท้ายมันไม่เหมือนให้เงินแล้วก็เขาอยากได้อะไรก็ให้เขาไปซื้อเอาอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่วันอยากจะบอกก็คือ ว่าบางครั้งอ่ะเพื่อนๆบางท่านอ่ะพอเห็นแล้วว่าโอ๊ยเดี๋ยวเราจะไปแล้วบางคนขอน้ำหอมเอ้ยซื้อน้ำหอมมาฝากขวดนึงสินู่นนี่นั่น เราอยากจะบอกจังเลยนะคะ ว่าน้ำหอมขวดนึงอ่ะ100 ml อ่ะอย่างน้อยขวดนึงเกือบ 1,000 โครนนะคะ ทุกคนตอนนี้อ่ะ ขวดนึงเกือบ 1,000 โครนนะคะ ถ้า แบรนด์ไม่ดังมากมันก็จะราคามันก็จะ drop ลงมานิดนึงอาจจะไม่ถึง500หรืออะไร คือถ้าสมมุติอยากมีคนอยากได้น้ำหอมสัก3คน4คนอย่างเงี้ยค่ะถ้าซื้อแบบไซส์ไม่ต้อง100 ml ซื้อ50 ml อย่างเงี้ย ซื้อ3ขวดเงินก็เกือบ 2-3,000 บาทเงินก็เกือบ 2-3,000 โครนแล้วค่ะทุกคน อย่างน้อยๆก็เงินน้องๆหมื่นนะคะแต่ว่าถ้าซื้ออย่างอื่น ที่นี่เขาจะซื้ออะไรเราก็จะซื้อช็อกโกแลต แล้วก็อะไรล่ะเราจะซื้อปลาแซลมอนซื้อช็อกโกแลตซื้อวิตามิน วิตามิน E อะไรประมาณนี้ค่ะไปฝากกันแล้วก็ซื้อวิตามินอย่างที่เป็นเม็ดที่แบบว่าละลายในน้ำไปดื่มในน้ำได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะที่เป็นเบสิกที่จะเป็นของฝาก แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวนี้สถานการณ์คือเงินมันไอ้นี่มากขึ้นนะคะเงินมันถูกด้วยแล้วปีนี้รู้สึกวันนี้ที่วันเช็คน่าจะ 3.6 เท่ากับ1โครนวันไปแลกเป็นเงินไทยอ่ะเท่ากับวันได้แค่ 3.6 บาทเองนะคะทุกคนไม่ได้ว่าสูงมากนะคะไม่ได้สูงมาก ก็อาจจะแบบว่าต้องประหยัดกันนิดนึงแบบว่าอย่าอันนี้มากมายเพราะว่า เงินมันลงด้วยนะคะเงินมันลงด้วย ก็นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า วันจะเริ่มซื้อของกันวันไหนแต่ plan ที่วันคิดไว้วันก็นึกไว้แล้วค่ะก็ซื้อปลาแซลมอนซื้อช็อกโกแลต ซื้อวิตามินนะคะส่วน พ่อของเราอย่าง ที่รอบนี้ไม่น่าจะซื้อน้ำหอมไปฝากใคร เพราะบอกตรงๆค่ะว่าน้ำหอมขวดหนึ่งหลายตังค์ค่ะทุกคนน้ำหอมขวดหนึ่งหลายตังค์ก็เลือกที่ อาจจะพาไปทานข้าวหรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะ สุดท้าย วันก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายเราก็ต้องมาดูด้วยว่า relationship ระหว่างเรากับคนที่เราซื้อของไปฝากอ่ะ มันแน่นแฟ้นแค่ไหนคือถ้าแค่รู้จักเผลอๆแค่คนข้างบ้านหรืออะไรประมาณนี้ ก็จะเฉยๆด้วยซ้ำไปอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าวันคิดว่ามันก็คงยังไม่หมดธรรมเนียมที่ว่าโอ๊ยนานๆกลับทีเลี้ยงเบียร์หน่อยสินู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้มันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่วันคิดว่า วันไม่น่าจะเจอนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่น่าจะได้กลับบ้านนอกแล้วพ่อเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะให้พี่เขยเราไปรับแม่มาที่บ้านแล้วมาเจอกันอยู่ที่บ้านมากกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่อการไม่เปลืองงบไปมากกว่านี้เพราะว่าไม่งั้นเราเกินงบแน่นอนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะบีบ ให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าวันไปรอบนี้มันจะติดหนี้บัตรเครดิตกลับมาไหมนะคะไปลุ้นกันกับวันนะคะเพราะว่าของตัวเองก็มีโปรแกรมที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายเพราะสุดท้ายก็ต้อง เอาเรื่องเราก่อนนะคะ เอาอย่างเราไปทำฟัน เราอย่างเรา ไปต้องไปตัดแว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่วันควรจะต้องทำให้ตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไป เอาเงินไปจ่ายอย่างอื่นให้เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ยังไงก็วันฝากเป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปว่าวันจะ มาเล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก ถ้ายังไงขอบคุณมากนะคะ มาดามวรรณนอร์เวย์ค่ะ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาติ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน ได้ยินข่าวว่าฝนตก แล้วก็ระวังน้ำกันด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ